สวัสดีค่ะ พี่สายทองมาถ่ายให้ดูนอกบ้านนะคะ ใกล้ๆกับบ้านที่พี่สายทองอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้ว เย็นแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วนะประมาณ6 โมงค่ะ เย็นแล้วนะคะ ฟ้าก็เริ่มจะมืด6 โมงหรือ2 ทุ่มนะ พี่สายทองก็ไม่ได้ดูนาฬิกาแต่ น่าจะอยู่ ไม่แน่ใจนะว่า6 โมงหรือ2 ทุ่ม ไม่ได้ดูนาฬิกามาก่อน แต่รู้ว่าเย็นแล้วแหละ แถวแถวบ้านพี่สายทองอยู่นะคะ นี่ค่ะ บ้านนี้ไม่มีคนอยู่แล้ว เขาไปเฝ้าพระอินทร์กันหมดแล้ว ตอนนี้ก็ปิดบ้านเงียบเลย แต่ละหลัง สวยไหมคะ ดอกไม้ของเพื่อนบ้านเนาะ ตะวันยังไม่ตกดินเลย เอาจริงนะ ถ้าช่วงนั่นก็ จะเป็นถึง4 ทุ่มเลยก็ยังไม่มืดนะ อันนี้ก็กำลังซ่อมแซมบ้าน ซ่อมแซมหลังคาเนาะ เป็นบ้านเช่าค่ะ 2 ปี 3 ปี เขาก็จะซ่อมแซมกันทีหนึ่งไอ้นี่ติดไฟโซล่าอยู่ข้างบนหลังคานะคะ ติดไฟโซล่าเซลล์ พอตอนนี้ตั้งแต่มีสงครามก็ คือ แพงมาก ค่าน้ำค่าไฟนี่แพงมาก แพงทุกอย่างเลย ตรงจุดนู้นที่ต้นไม้ใหญ่ๆ ผ่านไปตรงนั้นก็คือบ้านพี่สายทองเนี่ย เห็นหลังคาแวบๆอยู่เนี่ย มีต้นไม้สูงๆเนี่ยคือบ้านพี่สายทองเนาะ ไม่รู้ เดินออกมาเล่นก็เลยคิดว่า ถ่ายคลิปซะหน่อย นะคะ ต้นไม้เยอะมากบ้านพี่สายทองทำไม่ไหวนะ ปล่อยให้มันใหญ่โตอยู่อย่างนี้แหละ แก่แล้วเนาะผู้เฒ่า ผู้สูงอายุ หมดปัญญาทำแล้ว ก็ปล่อยให้มันโต มันอยากโตแค่ไหนก็ปล่อย เห็นไหม ต้นใหญ่ๆอย่างนั้นเลย แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ก็ถนนที่บ้านพี่สายทองอยู่เนาะ สภาพอย่างนี้แหละ